สวัสดีครับ พบกับพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีกะตังค์ Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็พาพี่มีตังนะครับ มาทำกิจกรรม Workshop กันที่ตลาดมดตะนอยท่องเที่ยววิถีชุมชน แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครกันครับ และชุมชนที่นี่นะครับก็เป็นชุมชนชาวไทยมุสลิมนะครับ และวันนี้เขาก็มีงานรวมน้ำใจสู่มัสยิดนูรุลฮุดา ซึ่งเป็นมัสยิดเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีของที่นี่ด้วยนะครับ พวกเราจึงมีโอกาสเก็บภาพงานรวมน้ำใจครั้งนี้ไปฝากเพื่อนๆกันนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีผู้มาร่วมงานรวมน้ำใจครั้งนี้นะครับ มากันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ และภายในงานนะครับเขาก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ อย่างทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับ ซึ่งชุมชนแห่งนี้นะครับเขาขึ้นชื่อเรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับการศิลปะอยู่แล้วนะครับ อย่างจุดนี้นะครับเขาก็จะนำก้านกล้วยและสีนะครับ มาเตรียมไว้ให้กับผู้ที่สนใจนะครับ มาร่วมพิมพ์ภาพเป็นที่ระลึกกันนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดถ่ายภาพที่ระลึกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ถ่ายให้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เป็นบริการที่ดีมากๆเลยครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นจุดจำหน่ายอาหารต่างๆนะครับ ซึ่งอาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารที่ชาวไทยมุสลิมรับประทานได้นะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อสเต๊ะนะครับโอ้โหดูน่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยกลิ่นหอมแบบโอ้โหหอมมากๆครับน่ารับประทานจริงๆครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปอเปี๊ยะทอดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นข้าวยำไก่แซ่บนะครับ ก็จะมีทั้งยำไก่แซ่บและไก่ทอดนะครับ น่ารับประทานมากเลยครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นร้านข้าวหน้าเนื้อคั่วนะครับ และกระเพราเนื้อคั่วนะครับ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดเพียงจานละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นส้มตำนะครับ และถัดมานะครับจะเป็นทอดมันปลากรายนะครับ อื้อหือเราไปชมใกล้ๆกันดีกว่าครับ โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆครับ น่ารับประทานมากเลยครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านจำหน่ายปลาเผานะครับ โอ้โหดูสิครับเพื่อนๆครับ ปลาตัวโตๆนะครับ เผาเกลือนะครับ โอ้โห โอ้โห ปลาใหญ่มาก น่ารับประทานมากๆเลยล่ะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านไก่ย่างนมสดนะครับ ก็จะมีทั้งสูตรนมสดนะครับ สูตร Hot and Spicy นะครับ สูตรดั้งเดิม อื้อหือ น่ารับประทานมากครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีลูกค้ามาช่วยอุดหนุนกันแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ สังเกตได้จากพ่อค้านะครับ ย่างอย่างเดียวไม่ต้องเงยหน้าเลยครับ เพราะลูกค้าเขาเยอะจริงๆครับ หลังจากที่ครอบครัวของเราทานอาหารกันอิ่มเป็นที่เรียบร้อยกันทุกคนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่มีตังมาร่วมกิจกรรม Workshop ของชุมชนมดตะนอยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นน้องๆมาร่วมทำกิจกรรมจำนวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามพี่มีตังเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับ กิจกรรม Workshop ของตลาดมดตะนอยนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับงานศิลปะของเด็กๆและครอบครัวนะครับ ซึ่งตลาดมดตะนอยแห่งนี้นะครับ เขามีชื่อเสียงด้านกิจกรรมศิลปะแบบนี้มากเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามีทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะครับ มาร่วมกิจกรรมที่นี่จำนวนมากนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมร้อยลูกปัดนะครับ จะเป็นการร้อยลูกปัดสร้อยข้อมือครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเพ้นสีตัวการ์ตูนแม่เหล็กติดตู้เย็นนะครับ จะเป็นการเพ้นสีตัวการ์ตูนปูนปลาสเตอร์นะครับ และนำมาติดแถบแม่เหล็กสามารถติดตู้เย็นได้นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นการเพ้นสีพวงกุญแจนะครับ จะเป็นการให้เด็กๆเพ้นสีพวงกุญแจนะครับ และนำมาซีลพลาสติกเพื่อทำเป็นพวงกุญแจนะครับ เก๋มากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมพี่มีตังกันดีกว่าครับ ว่าวันนี้พี่มีตังจะเลือกทำกิจกรรม Workshop อะไรนะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็มาหยุดอยู่ที่โต๊ะกิจกรรมเพ้นสีกระเป๋านะครับ กิจกรรมการเพ้นสีกระเป๋านี้ครับ ก็จะเป็นการนำกระเป๋าผ้านะครับ มาให้น้องๆวาดรูปนะครับ ตามแต่จินตนาการของน้องๆเลยนะครับ และทำการระบายสีได้ตามจินตนาการของน้องๆเลยนะครับ ซึ่งที่พี่มีตังเลือกกระเป๋าใบนี้นะครับ จะเป็นกระเป๋าใส่ดินสอนะครับ การที่น้องๆได้ทำกิจกรรมระบายสีกระเป๋าแบบนี้นะครับ จะช่วยให้น้องๆมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ โดยที่น้องๆจะถ่ายทอดจินตนาการของน้องๆนะครับ ลงบนภาพวาดบนกระเป๋านะครับ ซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกที่เกิดจากฝีมือของน้องเองนะครับ เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์มากครับ และกิจกรรมแบบนี้นะครับ จะช่วยให้น้องๆอารมณ์ดีนะครับ กล้าแสดงออกและกล้าที่จะถ่ายทอดจินตนาการของตัวเองออกมาบนภาพวาดบนกระเป๋านะครับ และกระเป๋าที่น้องๆระบายก็สามารถนำมาใส่อุปกรณ์การเรียนไปใช้ในโรงเรียนได้ด้วยล่ะครับ ดูเหมือนว่าพี่มีตังของเรานะครับ จะมุ่งมั่นและตั้งใจกับการระบายสีกระเป๋าของพี่มีตังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดูจากรูปที่พี่มีตังวาดนี่น่าจะเป็นหมามีหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าพี่มีตังจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ว่าจะใช้สีอะไรต่อนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าผลงานของพี่มีตังนี่จะมาได้ไกลพอสมควรแล้วนะครับ จริงๆอยากเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ แต่ต้องปล่อยพี่มีตังเขาปล่อยจินตนาการออกมาให้สุดก่อนนะครับ ต้องอดใจรอชมสักนิดครับ เพราะมันเป็นเรื่องของศิลปะครับ ถ้าเราเข้าไปตอนนี้อาจจะเป็นการรบกวนสมาธิของจิตรกรน้อยของเราได้นะครับ เอาเป็นว่าเราแอบดูห่างๆแบบไม่ให้พี่มีตังรู้ตัวกันดีกว่าครับ ไหนดูสิโอ้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ใช้ได้เหมือนกันครับพี่มีตังครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ เนี่ยมีเรียงดินสอสีเพื่อความเป็นระเบียบด้วยนะครับเนี่ย ในระหว่างที่รอพี่มีตังของเราปล่อยจินตนาการออกมาที่ภาพวาดบนกระเป๋านะครับ เดี๋ยวเราไปชมน้องๆคนอื่นๆกันดีกว่านะครับ ว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ น้องๆโต๊ะนี้นะครับ ก็กำลังระบายสีแถบแม่เหล็กติดตู้เย็นกันอยู่นะครับ ดูตั้งใจระบายสีกันมากครับ ไม่แพ้พี่มีตังกันเลยนะครับ กลับมาที่พี่มีตังกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าภาพวาดระบายสีของพี่มีตังจะมาได้ไกลมากนะครับ ดูมีสมาธิดีมากๆนะครับ ไม่วอกแวกเลยนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่มีตังจะมีเพื่อนๆมาระบายสีด้วยแล้วนะครับ มากันถึงสามคนเลยนะครับเนี่ยเอาละครับน้องๆกำลังเลือกกระเป๋าที่ชอบอยู่นะครับ ว่าใครจะชอบใบไหนนะครับดูเหมือนว่าน้องๆจะเลือกกันได้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวนั่งข้างๆพี่มีตังกันเลยนะครับ เมื่อได้ที่นั่งแล้วนะครับ ก็จะมีพี่สตาฟของชุมชนนะครับ คอยให้คำแนะนำพร้อมทั้งเตรียมอุปกรณ์ให้กับน้องๆที่มาใหม่นะครับ พอมีเพื่อนๆมาร่วมทำกิจกรรมด้วยแบบนี้นะครับ ดูบรรยากาศคึกคักขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เอาเลยครับน้องๆครับ เรามาปล่อยพลังแห่งจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ออกมาพร้อมๆกันเลยนะครับ เพราะกระเป๋าที่พวกเราระบายสีนะครับ มีแค่ชิ้นเดียวในโลกครับ ลุยกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ผลงานของน้องๆแต่ละคนนะครับ หันกลับมาที่พี่มีตังครับ ดูเหมือนจะแบบใจเย็นกว่าเพื่อนเลยนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเนี่ย กระเป๋าเขาก็มีให้เลือกเยอะจริงๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ในระหว่างที่น้องๆแต่ละคนนะครับกำลังทำการปล่อยจินตนาการแห่งความคิดสร้างสรรค์ออกมาที่ภาพวาดนะครับ พี่สตาฟของชุมชนนะครับ ก็ทำการถ่ายภาพน้องๆที่ทำกิจกรรมนะครับ เป็นที่ระลึกอยู่นะครับ ดูน้องๆแต่ละคนดูตั้งใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวมีพี่ตังมีแอบเหลือบมองผลงานของเพื่อนเลยนะครับ พี่มีตังต้องการอะไรเหรอครับ อ๋อ ต้องการดินสอสีใช่ไหมครับ เดี๋ยวพี่สตาฟเขาหยิบให้นะครับ เอาละครับ พอได้ดินสอสีแล้วเราก็ลุยต่อกันเลยนะครับ พี่มีตังครับ ดูตั้งใจและมุ่งมั่นมากเลยนะครับ โอ้โห พี่มีตังมีอธิบายความหมายของภาพวาดของพี่มีตังให้พี่สตาฟฟังเลยนะครับ ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ความหมายของภาพวาดพี่มีตังเป็นแบบนี้นะครับ พี่สตาฟครับ แต่ป๊าป๊าก็ไม่มั่นใจนะครับ ว่าพี่สตาฟเขาจะเข้าใจความหมายของภาพวาดพี่มีตังหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ผิดครับ เพราะมันเป็นเรื่องของศิลปะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวพวกเรามาแอบชมผลงานพี่มีตังกันดีกว่านะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ มีเลงซ้ายเลงขวาด้วยนะครับ หาจุดโฟกัสด้วยนะครับเนี่ยไหนขอป้าแอบชมใกล้ๆนะครับ ว่าวาดไปถึงไหนแล้ว โอ้โหมาได้ไกลพอสมควรเลยนะครับ แถมสวยอีกต่างหากนะครับ พี่มีตังของเรานี่ไม่ธรรมดานะครับ ร้ายกาจจริงๆเลยครับ และตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่าผลงานของเพื่อนๆที่มานั่งวาดกับพี่มีตังจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับสวยมากๆนะครับเนี่ย โอ้โหจินตนาการของน้องๆนี่ไม่ธรรมดานะครับ สวยทุกคนเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้พี่สตาฟของเรานะครับ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกไว้ด้วยนะครับ เก่งมากครับเด็กๆครับ ของน้องคนนี้ก็สวยเช่นกันนะครับ เรียกว่าสวยแพ็คคู่เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ก็เหลือพี่มีตังของเราแค่คนเดียวแล้วครับเพราะเพื่อนๆเสร็จกันหมดแล้วครับ แต่เราต้องอย่าไปกดดันศิลปินของเรานะครับต้องปล่อยเขาปล่อยจินตนาการออกมาอย่างเต็มที่ครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเขาก็บอกเราเองครับเพราะฉะนั้นใช้เวลาให้เต็มที่นะครับพี่มีตังครับ ค่อยๆตรวจทานดีๆครับเอาจนพี่มีตังพอใจเลยครับแต่ถ้ารูปนี้ยังไม่พอใจเขียนใหม่อีกรูปได้เลยครับพี่มีตังครับป๊าป๊าสนับสนุนเต็มที่ครับเพราะผลงานชิ้นนี้มีชิ้นเดียวในโลกนะครับเอาตามแต่ใจพี่มีตังไปเลยครับ ดูเหมือนจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับผลงานระบายสีกระเป๋าของพี่มีตังนะครับ ดูสวยมากๆนะครับพี่มีตังครับ ไหนโชว์ป๊าป๊าสิโอ้โหสวยจริงครับสมแล้วที่รอคอยเป็นระยะเวลายาวนานครับเดี๋ยวพี่มีตังให้พี่สตาฟเขาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้หน่อยครับ สวยจริงๆครับพี่มีตังครับแบบนี้ใช่ไหมครับที่มีคำกล่าวไว้ว่าชีวิตนั้นสั้นแต่ศิลปะนั้นยืนยาวเป็นคำกล่าวไว้ที่คมมากเลยครับพี่มีตังไหนป๊าป๊าขอชมชัดๆสิครับ อือหือสวยจริงๆนะครับพี่มีตังครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้ครั้งหน้านะครับพวกเราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบายบายครับ